บัลลังก์คนดี
คุณย่าเยาวเรศ บุนนาค เรื่องราวของผู้หญิงที่ฝ่าฟันอุปสรรคทางธุรกิจมามากมาย สนับสนุนโดยใหม่มาม่าเย็นตาโฟต้มยำหม้อไฟลองแล้วจะ love กรุงศรีเฟิร์สช้อยใบเดียวครบเครื่องทุกเรื่องใช้จ่าย
เรามีแบบอย่างที่ดีคิดดีจากคนดีคนนี้ แต่อีกอย่างที่เราได้นั่นคือตัวอย่างชีวิตที่ทำเพื่อคนอื่น ในแบบอย่างที่เป็นแบบฉบับหรือความถนัดของตัวเอง คุณลองหาตัวตนและแบบอย่างของคุณดูบ้างสิครับ มันอาจจะมีคุณค่าที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณก็ได้ครับ
<sighs> นี่แม่ไปอเมริกามาเนี่ยเดือนกว่าๆเนี่ยโอ้แป๊บเดียวเองเนาะ
นี่คุณแม่เรียนจบแล้วเหรอคะ
อ๋อใช่จ้ะลูกเรียนจบมาแล้วและต่อไปนี้อ่ะแม่ก็พร้อมนะที่จะช่วยเหลือคนที่เขามีความทุกข์ดีไหม
ดีค่ะ
เฮ้ยปลื้มใจ
สวัสดีค่ะคุณย่า คือว่าหนู
จะมาถามเรื่องชีวิตของหนูใช่ไหม ว่าทำไมจึงมีแต่ความตกต่ำไม่เจริญเลย ตอบได้เลย ไปทำแท้งมาใช่ไหม
ค่ะ คุณย่ารู้ได้ยังไงคะ
บาปกรรม เหมือนอย่างที่คุณได้ไปฆ่าเขาชีวิตหนึ่งอะ รู้ไหมร้ายแรงนะ เขาได้โกรธแค้น อาฆาตพยาบาทมาจองเวร <laughs> ทำให้ชีวิตคุณตกต่ำ แล้วก็ทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส เหมือนอย่างเขาที่ได้รับอยู่ไง
หนูเชื่อแล้วค่ะว่าคุณย่ารู้จริงอะค่ะ แล้วจะต้องทำยังไงอะคะคุณย่า
เชิญจ้า
สวัสดีค่ะคุณย่า
อ้าว สวัสดีจ้า วันนี้หน้าตาสดใสสดชื่นเลยเนาะ
ค่ะก็เพราะคุณย่าช่วยหนูไว้แท้ๆเลยนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยหนูจะมากราบขอบคุณคุณย่านะคะ ช่วงนี้ทำอะไรก็ไม่ค่อยติดขัดนะคะ
ดีแล้วล่ะย่าดีใจด้วย
ว่าแต่ คุณย่านี่มีร่างทรงหรือเปล่าคะ
ย่าน่ะไม่ใช่เป็นคนทรงเจ้าเข้าผีไม่อย่างที่หนูคิดหรอกนะ เป็นไงตอนนี้ ชีวิตเรียบร้อยดีขึ้นเรื่อยๆเลยเนาะ ย่าดีใจด้วยนะจ๊ะ หนูจำไว้นะ เวรกรรมนั่นมันมีจริงๆเราทำอะไรไว้ เราจะได้รับผลตามนั้น แน่นอน
บัลลังก์ บัลลังก์คนดี